จะเป็นอานุภาพออกมา หลายคนก็มีอานุภาพร้อง ทะลุ ภูมิต่างๆไปได้หมด แล้วก็จะได้นำว่าว่าตามนะเอาตั้งนะโมพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ให้ลุงเพน เอาลุงเพนมาสักไง เพนถือไม้ เออ เออ ได้ไปอีก อ้าว ว่าตาม โล่งลืมตากว้างๆไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยอะไรทั้งนั้นร้องตามว่าตามผิดก็ไม่บาป ไม่ทันก็ไม่บาปให้ร้องโล่งๆไป ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ทุกหมู่ทุกเหล่า
ทุกหมู่ทุกเหล่า
ทุกชั้นทุกภูมิ
ทุกชั้นทุกภูมิ
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้งมวล
คุณบิดามารดา
คุณบิดาคุณมารดา
ผู้มีคุณ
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 ขอน้อมมอบกาย
ขอน้อมมอบกาย
ถวายชีวิต
ถวายชีวิต
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
แห่งองค์พุทธ
แห่งองค์พุทธะ
มหาพุทธ
มหาพุทธะ
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระปัจเจกพุทธ
พระปัจเจกพุทธะ
พระมหาปัจเจกพุทธ
พระมหาปัจเจกพุทธะ
พระอรหันต์
พระอรหันต์
พระมหาอรหันต์
พระมหาอรหันต์
พระอริยเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
เหล่าอริยสาวก
เราอริยสาวก
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
ทุกทุกทุกชั้นทุกภูมิ
ทุกชั้นทุกภูมิ
ทุกทุกพุทธันดร
ทุกทุกทุกพุทธันด
ตั้งแต่อดีต
ร ตั้งแต่อด
จนีถึงปัจจุบัน
ต จนถึงปัจจุบัน
ขอได้โปรด
ขอได้โปรด
จงเป็นประธาน
โปรดเป็นประธาน
ในการขออโหสิกรรม
ในการขออโหสิกรรม
ให้อโหสิกรรม
ให้อโหสิกรรม
ประกาศสละประกาศถอน
ประกาศสละประกาศถอน
และชดเชยชดใช้
ได้ชดเชยชดใช้
หนี้เวรหนี้กรรม
หนี้เวรหนี้กรรม
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
กรรมใดๆกรรมไม่ไม่ควร
กรรมใดๆ กรรมไม่เหมาะไม่ควร
กรรมเบียดเบียน
กรรมเบียดเบียน
ทำร้ายทำลาย
ทำร้ายทำลาย
หยาบคายหยาบกระด้าง
หยาบคายหยาบกระด้าง
จาบจ้วงล่วงเกิน
จาบจ้วงร่วงเกิน
ลบหลู่ดูหมิ่น
ลบหลู่ดูหมิ่น
เพิกเฉยเมินเฉย
เพิกเฉยเมินเฉย
ลังเลสงสัย
ลังเลสงสัย
ปฏิเสธปฏิฆะ
ปฏิเสธปฏิฆะ
โต้เถียงขัดแย้ง
โต้เถียงขัดแย้ง
ข่มขู่คุกคาม
ข่มขู่คุกคาม
ลบหลู่ดูหมิ่น
ลบหลู่ดูหมิ่น
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยทำไว้ได้เคยทำไว้
ได้เคยทำไว้
ตั้งแต่อดีต
ตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
และกรรมทั้งหลาย
และเราวันทั้งหลาย
ที่จำไม่ได้
และจำไม่ได้
ที่ไม่ได้กล่าวถึง
และไม่ได้กล่าวถึง
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
ที่ทำกับบิดามารดา
ที่ทำกับบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ผู้มีคุณ
ผู้มีคุณ
สิ่งมีคุณ
สิ่งมีคุณ
สัตว์มีคุณ
สัตว์มีคุณ
มนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย
มนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย
เคยเบียดเบียน
เคยเบียดเบียน
เคยเคยเข็นฆ่า
เคยเข็นฆ่า
ทะเลาะเบาะแว้ง
ทะเลาะเบาะแว้ง
ดุด่าทุบตี
ดุด่าทุบตี
ขับไล่ไสส่ง
ขับไล่ไสส่ง
ไม่ดูแล
ไม่ดูแล
ปล่อยปล่อยทอดทิ้ง
ปล่อยทอดทิ้ง
ให้ล้มเจ็บล้มป่วย
ให้ล้มเจ็บล้มป่วย
ไม่รักษา
ไม่รักษา
และอาฆาตจองเวร
และอาฆาตจองเวร
ต่างๆนานา
ต่างๆนานา
บางครั้งบางชนิด
บางชนิด
ที่ก็นำมาเป็นอาหาร
นำมาเป็นอาหาร
มาค้ามาขาย
มาค้ามาขาย
มาทดสอบทดลอง
มาทดสอบทดลอง
มาเบียดเบียน
มาเบียดเบียน
ใช้แรงงาน
ใช้แรงงาน
ต่างๆนานา
ต่างๆนานา
ทำให้ทุกข์ทรมาน
ทำให้ทุกข์ทรมาน
ทำให้เสียชีวิต
ทำให้เสียชีวิต
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
และกรรมที่เกี่ยวข้อง
และกรรมที่เกี่ยวข้อง
กับการดำเนินชีวิต
กับการดำเนินชีวิต
ในยุคปัจจุบัน
อยู่ในยุคปัจจุบัน
ที่เป็นอุปสรรค
ที่เป็นอุปสรรค
นานาประการ
นานาประการ
กับครอบครัว
ทั้งครอบครัว
ลูกหลานญาติมิตร
ลูกหลานญาติมิตร
พี่ๆน้องๆทะเลาะเบาะแว้ง
พี่ๆน้องๆต่างทะเลาะเบาะแว้ง
แตกแยกแตกสามัคคี
แข่งแย่งแตกสามัคคี
ทำเสื่อมเสียชื่อเสียง
ทำเสื่อมเสียชื่อเสียง
ต่างๆนานา
ต่างๆนานา
ต้องโทษต้องทัน
ต้องโทษต้องทารุณ
ต้องหย่าต้องร้าง
ต้องหย่าต้องล้าง
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
อาชีพการงาน
อาชีพการงาน
ติดติดขัดขัด
ติดติดขัดขัด
ทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้งมวล
ที่เกี่ยวข้อง
ทั้งที่เกี่ยวข้อง
กับกรรมที่ข้าพเจ้า
กับการที่ข้าพเจ้า
ได้เคยสร้างเคยทำไว้
ได้เคยสร้างเคยทำไว้
ในภพหนึ่งชาติ ใดก็ตาม
ในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม
บัดนี้
ณบัดนี้
ข้าพเจ้า น้อมสำนึกผิด
ข้าพเจ้า น้อมสำนึกผิด
ขอองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารม
ได้โปรดทีรงเป็นประธาน
ได้โปรดทรงเป็นประธาน
ได้โปรดทรงยกโทษ
ได้โปรดทรงยกโทษ
ให้อโหสิกรรม
ให้อโหสิกรรม
ให้กรรมทั้งหมดทั้งมวล
ในกรรมทั้งหมดทั้งมวล
จงเป็นอโหสิกรรม
จงเป็นอโหสิกรรม
ตั้งแต่บัดนี
ตั้ง้แต่บัดนี
เป็นต้นไปเถิ
้ เป็นต้นไปเทอญ
ด อโหส
อาโหส
ิ อโหิสิ
อาโหส
อโหิสิ
อาโหส
กรรมที่กล่าวมาแล้ว
ิ กรรมที่กล่าวมาแล้ว
และไม่ได้กล่าวถึง
และยังไม่ได้กล่าวถึง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอยกโทษ
ขอยกโทษ
ให้อโหสิกรรม
ให้อโหสิกรรม
แก่ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
แก่ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ทุกหมู่ทุกเหล่า
ทุกหมู่ทุกเหล่า
และทุกภูมิ
ทุกชั้นทุกภูมิ
ที่ทำกับข้าพเจ้าเอาไว้
ที่ทำกับข้าพเจ้าเอาไว้
ตั้งแต่อดีต
ตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ขอให้กรรมทั้งหมด
ขอให้กรรมทั้งหมด
จงเป็นอโหสิกรรม
จงเป็นอโหสิกรรม
ตั้งแต่บัดนี
ตั้ง้แต่บัดนี
เป็นต้นไปเถิ
้ เป็นต้นไปเทอญ
ด อโหส
อาโหส
ิ อโหสิ
อาโหส
อโหสิ
อาโหส
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสราประกาศถอน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ความหลงตั้งเอา
ความหลงตั้งเอา
ในธาตุในขันธ์
ในธาตุในขันธ์
ในรูปในเสียง
ในรูปในเสียง
ในกลิ่นในรส
ในกลิ่นในรส
ในผัสสะ
ในภาษา
ในธรรมารมณ์ทั้งหลาย
ในธรรมารมณ์ทั้งหลาย
ในความโลภทั้งหลาย
ในความโลภทั้งหลาย
ในความโกรธทั้งหลาย
ในความโกรธทั้งหลาย
ในความหลงทั้งหลาย
ในความหลงทั้งหลาย
ในความอิจฉาริษยาทั้งหลาย
ในความอิจฉาริษยาทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ความหลงตั้งเอา
ความหลงตั้งเอา
ในการดำเนินชีวิต
ในการดำเนินชีวิต
ที่ไม่เหมาะไม่ควร
ที่ไม่เหมาะไม่ควร
ที่เป็นที่เต็มไปด้วยอบายมุข
ที่เป็นไปด้วยอบายมุข
ที่เป็นไป
ที่เป็นไป
เพื่ออบายภูมิ
เพื่ออบายภูมิ
เพื่อการเวียนว่ายตายเกิด
เพื่อเป็นไป
ทั้งหมดทั้งสิ้น
อบายภูมิ ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอประกาศลาประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ในบุญบารมี
ในบุญบารม
ในีบุญกุศล
ในบุญกุศล
ในศีลสมาธิ
ในศีลสมาธิ
สติปัญญา
สติปัญญา
ตบะฌานญา
สระฌานญาณ
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงงมงาย
ความหลงงมงาย
การบนบานศาลกล่าว
การบนบานศาลกล่าว
อำนาจผูกพัน
อำนาจผูกพัน
คำมั่นสัญญา
คำมั่นสัญญา
ที่เคยมี
ที่เคยม
ที่เคยให้ไว้
ี ที่เคยให้ไว้
ต่อสถานที่ต่างๆต่อวัดวาศาสนา
ในสถานที่ต่างๆต่อวัดวาต่างๆต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อคุณพระรัตนตรัย ต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
สถานที่บูชา
สถานที่บูชา
ในทุกลัทธินิกาย
ในทุกลัทธินิกาย
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ความหลงตั้งเอา
ความหลงตั้งเอา
ในคาถาอาคม
ในคาถาอาคม
คุณไสยมนต์ดำทั้งหมดทั้งมวล
คุณไสยมนต์ดำ ทั้งหมดทั้งมวล
ขอส่งคืน
ขอส่งคืน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
สู่สุญญตา
สู่สุญญตา
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี
เป็นต้นไปเถิ
้ เป็นต้นไปเทิน
ด ทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิ
ทุกสิ่งทุกอย่างอโหส
อโหสิ
ิอโหส
อโหสิ
ิ
และขอชดเชยชดใช้
อโหสิ และชดเชยชดใช้
หนี้เวรหนี้กรรม
หนี้เวรหนี้กรรม
หนี้บุญหนี้คุณ
หนี้บุญหนี้คุณ
หนี้ทรัพย์สิน
หนี้ทรัพย์สิน
หนี้เงินทอง
หนี้เงินทอง
หนี้แรงงาน
หนี้แรงงาน
หนี้ชีวิต
หนี้ชีวิต
และทุกประเภทหนี้กรรม
และทุกประเภทหนี้กรรม
ด้วยอธิวาสนาบารมี
โดยอธิวาสนาบารมี
ที่มีต่อคุณพระรัตนตรัย
ที่มีต่อคุณพระรัตนตรัย
ที่มีต่อองค์มหาบารมี
ที่มีแต่องค์มหาบารมี
ที่มีต่อการโปรดสัตว์
ที่มีต่อการโปรดสัตว์
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ด้วยบุญบารมี
ด้วยบุญบารม
ที่มีมา
ี ที่มีมา
ตั้งแต่อดีต
ตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช
ด้วยการให้
้ ด้วยการให้
ด้วยการสละ
ด้วยการสละ
ด้วยการเกื้อกูล
ด้วยการเกื้อก
ต่อูวัดวาศาสนา
ล ต่อวัดวาศาสนา
ต่อสาธารณะ
ต่อสาธารณะ
ต่อสังสารวัฏ
ต่อสังสารวัฏ
ต่อแว่นแคว้นดินแดน
ต่อแคว้นแคว้นดินแดน
ที่เคยอยู่เคยอาศัย
ที่เคยอยู่เคยอาศัย
ขอชดเชยชดใช้
ต่อชดเชยชดใช
ด้วยอธิวาสนาบารมี
้ ด้วยอธิวาสนาบารม
และการโปีรดสัตว์
ตั้งแต่การโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ตั้งแต่บัดนี
ตั้ง้แต่บัดนี
เป็นต้น้ไปเถิ
เป็นต้นไปเทิน
ด ทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิ
ทุกสิ่งทุกอย่างอโหส
อโหสิ
ิ อโหสิ
อโหส
อิโหสิ
โส
โส
โสโส
โส โส
อ่าเดี๋ยวพยายามอุทิศบารมี เรียกว่าหลับน้ำพระ